โอเคครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งเจ้าแบตลิเธียม สิบหก โวลต์ สิบห้า แอมป์นะครับ เราจะมาใช้กับเจ้าดุมฮับมอเตอร์ สามสิบหก โวลต์นะครับ ที่เราได้ติดตั้งไว้กับเจ้าจักรยานคันนี้นะครับ
Wow!
ไปครับ ไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาสังเกตง่ายๆเลยครับ ก็จะมี ที่แบตนะครับ จะมีอยู่สองขั้วนะครับ ขั้วบวกขั้วลบครับผม
สายที่เอามาต่อนะครับ ก็เป็นสายที่แถมมากับชุดนี้นะครับ จะมีซ็อกเก็ตให้อยู่แล้ว เราก็เสียบซ็อกเก็ต แล้วก็ดูให้สีมันตรงกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำปลายสายนะครับ ที่เขาแถมมาด้วยเนี่ยเข้ากับเบรกเกอร์นะครับ วิธีการต่อนะครับ ก็ที่เบรกเกอร์เนี่ยจะมี บวกนะครับ เราก็เอาสายสีแดงเข้าลบนะครับ เราก็เอาสายสีดำเข้านะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ไขควงขันสกรูที่เบรกเกอร์ให้แน่นนะครับ ส่วนสายอีกฝั่งหนึ่งครับ ที่เอามาเข้ากับตัวเบรกเกอร์ ก็จะเป็นสายที่มาจากกล่องควบคุมมอเตอร์นะครับ วิธีการใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ ขั้วบวกเข้าขั้วบวกนะครับ ขั้วลบเข้าขั้วลบ หลังจากนั้นก็ขันสกรูที่เบรกเกอร์ให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ
Wow!
อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งครับ สำหรับการชาร์จนะครับ เจ้าชุดนี้นะครับ ก็แถมอะแดปเตอร์สำหรับการชาร์จเข้ามาด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็กดไปที่ปุ่มติดตามนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ กดไปที่รูประฆังอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อจะได้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับผมต่อไปครับ